2 วิละ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ฮะ โอ้ ปากดำปากเม่าเลยเอา <laughs> นาทีกินข้าวเป็นครั้งแรก ข้าวโอ๊ตบ่แม่
ข้าวปลาแซลมอน
โอ้ ปลาแซลมอนพุ้นน่ะ กินอย่างดีเลยอ่ะ โอ้
โจ๊กปลาแซลมอน
โอ้ อาใส่อยู่อ่ะ เดี๋ยวบอกให้แม่หนูกินแล้วนะ กินข้าวนะ หนูกินแล้ว หนูกินแล้วข้าวนะ อร่อยไหมลูก ฮะ ฮะ
ข้าวเหนียว กินกับนาทีไหมเนาะ ข้าวเหนียวค่ะ กินกับนาทีไหม
อร่อยไหมนาที อร่อยไหม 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 ฮะ ฮะ เออ <laughs> เอาเคี้ยวไหม กลืนไหม อ้าว ตักให้มันทีละน้อยตั๋ว ตักมันหลายเนาะ
โอ้ย น้อย น้อยก็หิ้ม หลายก็หิ้มคือเก่า
<laughs> 1 นาที แม่งจักนาทีมันส่งได้น่ะ
<laughs>
ได้ 1 นาทีแล้วเนี่ย นาทีกินข้าววันแรก ก็อ้าเอาอยู่ดีล่ะ
วันแรกยังข้าวอันนี้มันกินวันแรกอยู่ ข้าวอันนั้นติ กินแล้วฮากที่มันยังบ่ฮากใครอยู่
อันนี้มันบ่ฮากเนาะ เอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะยาย เดี๋ยว อันหนูจะหม่ำข้าว
อย่าอมมือ อย่าอมมือ เอามือออก
เอามือใส่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ กินแล้วไปอาบน้ำเนาะ อาบน้ำนอนเนาะลูกเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินกับนาทีไหม
เรียกหมาข้าวเหนียวมากินช่วยมันแม่
ข้าวเหนียว
มาข้าวเหนียวเอ้ย ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาแล้ว เอาข้าวเหนียวมาแล้ว
รีบกินดิ หมาข้าวเหนียวอย่ามากินเอาเนี่ย แม่นอิ่มบ่ ข้าวเหนียวเอ้ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มากินข้าวมันสิ มันไม่อยากกิน เออ กินซะ กินให้หมดแก้ว กินให้หมดแก้วแล้วไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็นอน
อยากได้ถ้วย
โอ้ 3 นาทีแล้วเว้ย